10 นิ้วยกขึ้นกราบก้มเชิญฟังนั่งชม ดูผมสักพัก หวังว่าผู้ชมทุกท่าน คงชอบผลงาน อาจารย์พงศักดิ์ รวมศิลปินครับข้าง เป็นแฟนที่ฟัง ก็ยังคึกคัก
มาในนามของลิเกโรงใหญ่
มีงานแสดงเมื่อใด ทั้งเฟซทั้งไลน์ก็โทรมาทัก ผู้ชมที่มาแฟนคลับ ทุกท่านยอมรับ ตามดูรู้จัก กี่ปีไม่มีเลี่ยงหลบ ใครๆได้พบยังบอกว่านพน่ารัก
พูดงั้นจริงเหรอ ไม่ได้เชียร์ตัวเองใช่ไหม ใจหายหมดเลย
ใจหายอะไร
ผมนึกว่าคุณจะลำตั้งแต่นู่นมา กว่าจะมาถึงนี่รู้อยากจะเป็นลมซะก่อนวันเนี้ย
นั่นน่ะสิ
ตอนเนี้ยเสียง
ชีวิตของข้างนายสิงห์
ชั่วโมงนี้นะ เสียงยังพอได้
อ่า
ยังเอาเสียงหวานเสียงยังโล่งอ่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพอดูหลัง4 โมงเย็นเนี่ย
ทำไม
ไอ้เงียบกริบหรือหวยแดก